มันอุ้มมันปล่อยมึงเหรอหรือมันอุ้มไม่ผ่าน มันอุ้มไม่รอดเหรอ
ตำรวจจับให้
ตำรวจจับเหรอดีดีแล้วมันก็เข้าไปทุบกูกูก็ระแวงหน้ามันยืนข้างหน้าดักกูอยู่ข้างบนหลังคาดักกูอยู่สี่คนนะ
อืม
ไอ้สัตว์ไอ้ตัวหลังเข้ามาทุบกูไง
มันอุ้มแบบว่าอุ้มแล้ว นับไปนับเวลาแต่โทษทีมันพลาดว่ะ
จังหวะมันจอดเราก็แค่ไม่กดแค่นั้นเอง เรากดกดจอดมันขับไปนั่นนะขึ้นมา
ใช่มันนับพลาด มันนับ ลาวาเหม่อก็ปล่อยมันไปให้มันเอารถคันนี้ก็ไปรถมัน
ไปอู่ก่อนไปอู่ก่อนเอาให้กูเอารถไปซ่อมก่อน
อันนั้นไง
ฮู้หุ่นนอนไอ้หุ่นนอนหุ่นนอนจังเลย
เหนื่อยนะแก๊งแดงเหนื่อยมาก เขาน่าจะให้รางวัลโนเบลแก๊งเราแล้วล่ะ
กูไปเจอมันที่ขุดอ่าที่โพเล็กไอ้บอยมันหนีเกือบตาย
ใช่ กูก็หนีหนีกูหนีเกือบตายเหมือนกันไอ้สัตว์
ไม่รู้เป็นใคร ด็อกกี้ด็อกกี้อะ
กูหนีตำรวจเกือบตายไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่ได้ขโมยรถมันแล้วขโมยรถใครไม่รู้
ใครขับให้กูนั่งบ้างนี่กูเหนื่อย
ไปเดี๋ยวไปนี่กับกูแป๊บนึงเลย ขับตามกูไปเปลี่ยนเปลี่ยนหัวแป๊บนึงเลย
โอเคเดี๋ยวให้นี่ให้ซ่อมรถเสร็จก่อน
ใช่ครับเขามาหาเรื่องเราอีกแล้วครับคือ
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างอ่ะผมจะแตกอ่ะ
ไปตรง
ไม่มีเลยเนี่ย
หนูว่าไม่มีข้าวเหมือนกันอะ
ก็ดีครับถือว่าดี
แล้วทรงน่าจะไปโรงพยาบาลอีกรอบ
ไปซื้อที่ข้างในในตลาดอะ
ร้าน
นั่นนั่นนั่นฝั่งนู้นอะมี
ตลาดโลกอะ
นั่นนั่น
เดี๋ยวไปร้านทำผมตรงไอ้นั่นอ่ะ
แม่งมันไปแล้ว
ตรงร้านหน้ากากอ่ะ
ครับผมร้านหน้ากาก ริม หาดเลยเหรอริมริม
ริมทะเลนั่นน่ะ
ผมไม่เห็นเขาอยู่แล้วว่า
ทะเลใช่ไหม โอเค
โอ้โห
ต้องหาที่
ไปขึ้นไปรับชัวร์ๆกัน
ทำไม รู้ป่ะทำไมเขาไม่เขาขึ้นของไว
ฟักของไว้ด้วยนะเตรียมไว้ตลอด
<laughs> เนี่ยก็เวลาพวกผมกระทืบไปอยู่นี่แหละ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เหมือนพวกผมอุ้มใช่ไหมแก๊งอื่นเชื่อดิผมเล่นกับจังคารอุ้มกันอย่างเงี้ยแก๊งอื่นเอาเลยขายรัวยาเงินแดงเป็นแสนเป็นล้าน
ไอ้มึงซ่อมนานอย่างวะ
เสร็จแล้ว
แต่มันก็เป็นยุทธศาสตร์ของเขานะครับ ขอรางวัลโนเบลเราขอใหญ่ๆนะบ้านผมที่ดินอะไรอย่างเงี้ย เล่นจนปวดจิตไปหมดแล้วนะ เชื่อไหมผมเล่นไม่ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วอะแก๊งผมเล่นแบบ คือเพิ่งจบกับอ่าจันทร์อังคารวันนั้นใช่ไหมครับห้าแสนของเตรียมอาวุธเจ็ดสิบชุด
มึงว่ามันเห็นเราไหม
แป้งมีเรื่องอีกแล้วอะ คุณน่าคิดดูแล้วกัน ว่าไงว่าไงอะมารับไปโจที่ร้านข้าวเนี่ย
ไหนอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ตรงกลางอะที่มันขายปลาขายอะไรเนี่ย
รับผมด้วยรถไม่พอ
หรือไหนอยู่อู่ใช่ไหม
เออเออ
เออ มาเร็วไอ้เทาไอ้เวน มึงนี่นะ
ขอต่อยขอต่อยขอ
ไปรับไปโรเบิร์ตที่อู่ก่อน โรเบิร์ตอยู่ที่อู่รถเรามาสี่ แดงเหนื่อยแดงท้อแดงพอแล้ว มามามาขึ้นมาขึ้นมาเราไปล่าตัวมันเถอะ
ไม่เปิดมาแล้ว
ไปเปลี่ยนร้านทำผมหน้ากากนะ
อ่ะได้ได้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาทำดีทำดีทำดี
อะไร
เอาดิ คือที่ผมมองแก๊งแก๊งตีกันน่ะน้อย คือวันนั้นอ่ะเอาดิวันนั้นนะถ้าสมมุติอ่าไอ้ story ที่สามแก๊งลุมใช่ไหมครับ สามแก๊งลุมจันทร์อังคารแค่แก๊งเดียวอย่างเงี้ย แก๊งอื่นเขาก็ไม่ไม่เปิดนะ เขาไม่เปิด เขาไม่เปิดอยู่แล้ว เพราะว่าเขายอมจ่ายมาก่อนแล้วแล้วทีเนี้ยแก๊งสุดท้ายที่เขาจะมาเก็บคือแก๊งแดงครับ ซึ่งพวกผมไม่จ่ายอยู่แล้วผมรู้ว่าเขาต้องการ story แบบนั้นเอาดิ คืออยู่ดีๆเขามาเก็บสวยอ่ะเขาอยากมีเรื่องแน่นอน เรื่องอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากจ่ายเขาด้วยก็ให้มันตีไปก็คือวันนั้นก็ให้เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็คือเปิดกันบนตึกแดง ทีเนี้ยแก๊งอื่นมาเอาด้วยจะมาลุมไง
อยู่กำลังไปเปลี่ยน
ก็นั่นแหละครับนัวเนียแล้วก็ อืม กูซ่อมประตูตะกี้
ทำอะไรกันอะ
กดตังค์ไงแวะมากดตังค์
แล้วก็ อะไรครับ
แล้วมันหิว
นัวเนียนัวเนีย
เย็นดีว่ะพี่
แต่ครั้งนั้นที่ผมให้ยอมเพราะว่ามันเราด้วยความที่มันหลายแก๊งเราไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไงอย่างซาเวทเนี่ยผมพวกผมก็รู้จักแค่คัชชาพวกเนี้ยอยู่กันมาเพราะก็อยู่ด้วยกันมา
จะมีประตู
กลายเป็นคนถูกลืม
คืออยู่ด้วยกันมาแต่พวกอื่นเขาไม่รู้ไงพวกยิงฟินอะไรพวกเนี้ย
อยู่แบบไร้ประโยชน์สุดๆแล้วตอนเนี้ยวิ่งเกตอะ
เฮียทำเฮียนั่นร้อยหนึ่งแป๊บเดียวเอง
พอเล่นไปเยอะเล่นพอเล่นยิ่งเล่นแล้วยิ่งหนักขึ้นเดี๋ยวมันมีประเด็นนะครับเดี๋ยวมันเป็นดราม่าเมือง
โอ้ยวิ่งเกตเยอะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเออไปเข้าข้างลุงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ ซึ่งพวกผมเข้าใจนะว่าเออมันเป็นคอนเทนต์ลุงบางทีตำรวจเขาเข้าข้าง แล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่ามันเป็นเมืองของเขาแล้วก็ นั่นแหละครับเขาจะทำคอนเทนต์ ชีวิตเขาอะงานเขาอะเอาง่ายๆคือ เขาก็เป็นสตรีมเมอร์อะใช่ไหม มันเป็นงานของเขาอะ
ร้อย
เราก็นี่แหละครับ รับจบให้งี้ไง จบแบบไม่ได้เกิดเลยด้วยคาตีน อืม ผมว่าเขาจะเอาผมไปแทงเยอะเลยเขาคงไม่เอาผมไปเข้าแก๊งเฉยๆหรอก
ไปไหนต่อ
เอาผมไปแทงไม่แทงก็ปาดคอ แล้วก็ไปโยนทะเล เชื่อดิแม่งลูกนั้นแหละ
อ้าวไอ้ขมุย
ผมมาตั้งแต่ยุคสมัยไหน
โลมีใครได้ยินไหม
ไปไหนดี
ยุคสมัยของพวกพวกพวกบังนี่แหละบังดูใช่ไหมยุคนั้นที่โดนกับบังดูสองแก๊งลุมลุม
ไปไหน
<laughs> แล้วคิดดูดิผมหมัดเปล่าผมโดนลุมกระทืบมาตั้งแต่ต้นซีซั่นอะ
เหลือกี่คน ไปดูลานสเก็ตไป
ผมควรท้อนะเอาจริงผมควรท้อและควรพักบ้าง ให้แก๊งอื่นเล่นกับจันทร์อังคารบ้าง ไอ้เหี้ยวนมาหาแก๊งแดงตลอด ขอร้องนะลืมลืมแก๊งแดงไปบ้างก็ดี พักพักแก๊งแดงแบบแกล้งไม่เห็นแก๊งแดงมั้งก็ดีครับจริง ทำเป็นมองไม่เห็นนะ แล้วเดี๋ยวนี้ตำรวจหมอพอตั้งแต่หัววันด้วย ตำรวจแปดหมอสี่
คิดว่ามันจะกลับไปกี่เหล็กไหม
บาง
ไปดูอีกสักรอบไหม
มันก็ไม่ได้ครับบางบางคนมันก็ต้องใส่อยู่แล้วไปดิ
เหรอ
ตามตามตาม
เราวนไปดิ
ไปเหมืองก่อนไปดูเหมืองก่อน
บางคนมันก็ต้องใส่อยู่แล้ว เพราะมันจะถอดออกทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวผมว่า story ต่อไปที่จะตามมาก็น่าจะต้องมีตีแย่งสูตรครับ คือจำไม่ได้สมัยสมัยผมตีกับอ่าแก๊งอะไรนะเมื่อก่อนที่แบบเขามารุมกัน คือ ถ้าติดตามแฟมิเลียมาตั้งแต่ยุคแรกที่มันมีเอ่อเจ็ดสิบ วี เอส สามสิบตอนนั้นน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดเอ่ออายาลามันบอกว่าอะไรนะหมันไส้ มันเปิด story ได้เลยนะ แต่ที่เราไปขอจบตอนนั้นไงไปขอจบแต่ลุงบอกว่าเอ่อ ให้ไป ไปหา story ใหม่เล่นเอาไม่เอา story นี้นะ ผมไม่รู้จะหา story อะไรเล่นกับมันทีเนี้ย คือเนี่ยเอาดิผมตีกับแก๊งบ๊อบเนี่ยให้เดือดให้ตายยังไงเนี่ยไอ้หนุ่ยไอ้ซันพวกเนี้ยกับเพื่อนกันน่ะ เรารู้จักกันมาเราเคยโดนส้นตีนด้วยกันมาเข้าใจปะเดี๋ยวมันก็ คือเราให้มันเดือดแค่ใน story ครับมันจะได้ไม่เป็นประเด็นบ่อย มันจะได้เล่นสนุก หนุ่ยซันแต่ก่อนอยู่ไหนนะบังดูใช่ไหมอยู่กับบังดูแล้วก็โดนซุนกันมาตั้งแต่ยุคแรกๆเหมือนกัน ปวดหัวเลย เนี่ยเดี๋ยวแก๊งบ๊อบก็เป็นแก๊งบ๊อบก็แก๊งใหญ่ครับเพราะแต่เขาเพิ่งสร้างมาไงเขาแค่เพิ่งสร้างมาแต่โอ้คนเขาเยอะมากของผมตอนนี้คนเริ่มบางแล้ว ต้องรับสมัครคนเพิ่มครับ คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเอาคนในเมืองมาบ้าง คืออันเนี้ยที่เห็นอยู่เป็นผู้เล่น เอ่อเก่าๆที่มาจากเมืองที่แล้วด้วยกันนะครับแต่เดี๋ยวจะเอานี่แหละครับคนในเมืองมาบ้าง แบบหา หาแบบผู้เล่นใหม่ๆอ่ะ ไปดูเหล็กดิไปดูเหล็กดิ ถ้าไปไปดูที่เหล็กแล้วไปเจอไปดูที่โพอะมันต้องมีคนลาทวาอะไรของมันละ แนวคนใหม่ๆบ้างเพราะบางคนเขามาแบบไปรีประชาชนแบบเขามา คือความรู้สึกผมตอนนี้นะแก๊งมาเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วครับอย่างอ่าของคุณหยองนะคุณหยองประชารัฐ ผมก็เห็นเขาอยู่ แต่อย่าให้เจ้านั้นมีปืนนะ อย่าให้เจ้านั้นมีปืนนะ ผมไปติดตามเขาอยู่เขายิงโคตรแม่นเลยตัวนั้น <laughs> ดีแล้วครับให้
กูไปไหนวะเนี่ย
ให้มีแก๊งเยอะผมว่าดีนะ คือ แก๊งเยอะอ่ะมันเวลามี story แล้วมัน ยังไงอะคือคนมันจะได้มีอะไรทำอะแบบแก๊งนั้นทำอย่างนี้แก๊งนี้ทำอย่างนั้น จะได้เล่นกันหลากหลายครับ อย่าวนมาหาแก๊งแดงปล่อยเลย ฉันเหนื่อยฉันท้อ ฉันเหนื่อย เหนื่อยจริงครับอันนี้เหนื่อยจริง เล่น story นี่เหนื่อยนะครับ ใช่ครับนี่ไงก็มีมีอยู่ครับคนในเมืองที่ผมเอามาเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีอีกก็ ก็คือเราจะหาคนในเมืองมาเข้าแก๊งบ้างเพราะบางทีเขามาแบบไอ้นี่เขาอาจจะไม่ทันไง เนี่ยคัชชาที่มันไปทำแก๊งใหม่เมื่อก่อนอยู่แก๊งผมมันก็คนในเมืองนะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือคนในเมืองนี่แหละครับแล้วเราชวนเข้าแก๊ง บางทีเขาอยู่คนเดียวก็จะเบื่อแล้ว คือแก๊งผมถ้าใครเข้ามาออกแก๊งผมไม่มีสัญญาตายไม่อะไรนะครับนอกจากชุดเก่าๆอ่ะชุดที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตอ่ะ ใช่เมื่อคืนก็เห็นมีสิบทิศมีเอ่อ อะไรบ้างนะ สิบทิศตีกับ อ่าแก๊งอะไรนะกราฟตี้ใช่ไหม กราฟตี้หรือกราฟิตี้อะไรนี่แหละ เขาก็มีตีกันอยู่ผมก็เห็นอยู่เออ ให้เรามองแก๊งอื่นตีกันบ้างได้ไหมอ่ะ เราไม่อยากตีบ้างอะบางเดือนขอเราพักนะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจีบหญิงยังไม่มันเลย <laughs> ผมต้องมาตีกัน
เรามีใครได้ยินไหม
อีกแล้วได้ยินได้ยินกลับไปเลย
ไปที่ไหนต่อ
ไปที่โพไงที่โพไงเอ้ยแชงไปไหน ที่โพไอ้นั่นอะที่โพอ่าไม่ใช่ที่โพเหมืองนะโพเหล็กอะใช่ แวะไปดูที่โพเหมืองก็ดี
เติมน้ำมันก่อน
อ่าว่าไงพีเตอร์
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่โพเหมืองเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูที่โพเหล็กต่อหรืออยู่ไหน
ไปดูเลเบลไหม
ไปดูเลเบลเหรอ
ผมออกมาจากผมผมเพิ่งออกมาจากโพเหมือง
อ๋อเหรอเพิ่งออกจากโพเหมืองเหรอโพเหมืองไม่มีโอเคไปเลเบลนำ
เติมน้ำมันก่อน
เอาไปดิไปเติมดิดีๆนะไอสัตว์ดี
โอ้โห ไม่มีวัวผสมเลยเพื่อนกู
แม่งเอ้ยร้อนก็ไปอาบน้ำโอ้ตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้บ่ายเจ็ดแป้ไอ้ดำไอ้เหี้ย
โคตรเชี่ยเลย
กูบอกอยู่
เอ้าไอ้เหี้ย
ไฟไหม้ตายอีกเออเอาเอาเอากูไปทั้งแก๊ง เอากูไปทั้งแก๊งเอาไปทั้งแก๊งชุดขาวอยู่ไหนมึงโทรตามมันมาอุ้มพวกกูไปเลยกูยินดี
นี่ไงตายหาหมดว่าไง
นี่ไง กูว่าแล้วไอ้ไอ้ทำมันด้วย
ดวงไอ้โคตรบรรจงเลยนะ
เฮ้ยโคตรดีไอ้เหี้ยทำมิ่งส้นตีนอะไรวะ
เอาไปเลย
เอากูไปเลยเอากูไปเลย
เอาไปเลย
กูยกให้
อุ้มอุ้ม
โอ้โห ดวงมันสม
อุ้มสองเฮลิออน
ดวงมันสมพงษ์จริง
ๆดวงไปอยู่นี่
อย่าอุ้มสองนะ
เอาตะลือตะลือเป็นไร
ว้าวไอ้สัตว์เออ แม่งเลย
ตายยกวัวไปถ่ายรูปนะ
เอ็งเอ็งเอ็งอุ้มข้าเอ็งศักดิ์ศรีหน่อยสิวะ
เฮ้ย
อย่าเอาข้าไปเลย
นี่นี่ตกตึกไม่พอระเบิดปั๊มอีกเหรอ
เฮ้ยฉันเห็นฉันเห็นพวกเองไงฉันเห็นพวกฉันทำให้ฉันทำให้พวกเองดูไงฉันทำให้พวกเองดูไง พวกเองพวกเองก็ดู ทีหลังพวกเองก็ดู พวกเองก็ดู
เติมน้ำมันก่อนรถไม่มีน้ำมันจะถึงโรงพยาบาลไหมเนี่ยไอ้เปรต
แม่งเอ้ย
ขอตัวครับไม่ได้
อย่างชอบเลย อย่างชอบเลย
เราระเบิดคันหนึ่งไปแล้วพี่สกอต
ฮะ
เราระเบิดอีกคันหนึ่งแล้วกัน
มึงบ้า
เดี๋ยวทำทำทำให้เขาดูทำให้เขาดูดิทำให้เขาดู
เฮ้ยเราไม่บื้อเราไม่
เฮ้ย
ปั๊มบอกแล้วปั๊มนอกเมืองมันน่ากลัว
กูก็ว่าอยู่เสียงอะไรบึ้มบั่มบึ้มบั่มวะออกไปดูดิ
แม่ง
แล้วแต่เองอะเองอยากไว้ทิ้งไหนก็แล้วแต่เองเลย
เอาไปทิ้งโรงพยาบาลดิเฮ้ย เองไม่สงสารข้าเหรอก็ถามจริงข้ายังไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยนะ
เฮ้ยมึงดูมึงดูศพตอนนี้
เดี๋ยวมาตรง
มึงดูศพหน้าตะลือดิ
ทาง
เออก็
น้ำตกตีลิง
ข้ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะพวกเองก็จะโหดร้ายอะไรโอ้ยไอสารยำเลย
ที่เก็บยานะ
ไปที่เก็บยาไปชมรมเก็บยาแล้วเลยไหม
ไปเก็บยา
ดีดีเลยนะฉัน
ดูเนียนๆหน่อย
ฉันยังไม่รู้จุดเลยจะพาฉันไปฉันจะจะได้จำจุดไว้นะ แล้วมาจากไหนกันวะแต่กี้เอาจริงมาจากไหนกันนะ
อยู่อู่ซ่อม
อยู่อู่ซ่อมคือแอบอยู่ในอู่ซ่อม
ไม่คือซ่อมรถอยู่รถ
อ๋อคือมึงกะนี่ช่วยช่วยกันเก็บแล้วเอาให้เต็มตัวเลยทำดีนะนายทำดีแผนนายสูงสูง
ไม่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 ได้
แม่งเมื่อวานก็ตกตึกไอสัตว์วันนี้ตกมาปั๊มอีกกูโอ้ไอเหี้ยชีวิต
คนดวงซวยสอง
เฮ้ยฉันเหนื่อยฉันท้อป่ะฉันอยากพอแค่นี้ไปไปล้างเกมกันเถอะทุกคน
ถ้าเอ๊ะถามจริงอะไม่ไปเที่ยวไหนกันเลย
ฮะโอ้ฉันก็ฉันก็ต้องตีกับพวกนายก่อนนะ
เดี๋ยวปีใหม่ฉันจะไปเที่ยวนะจะกลับวันวันวันที่หกนะเดี๋ยว
ได้ได้ฉันโอ้โหวันที่หกนานไปนะ
โอ้ต้องไปต้องไปเป็นอาทิตย์ดิ
ฉันอาจจะจำหน้านายไม่ได้นะถ้านายไปเที่ยววันที่หกนี้นะ
ถามจริงปีใหม่ไม่สังสรรค์นะโควิดมันก็แค่ชื่อ
ไม่ไม่เป็น มันจะไม่ชื่อทันที
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม
ถ้าเป็นกูก็คงจะนั่งหงอยอ่ะ
ลอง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 ติดดูโอ้ยดูเฮ้ย
ไอ้ดุย ชิบหายแล้วคือยังไงในเบร
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ผมฝึกมาทางนี้
โอเคโอเคนะโอเค
กูเอ๋อแน่ไอสัตว์กูดูทรงแล้ว กูเอ๋อแบบโง่ๆด้วย <laughs> ดูทรงแล้ว
เหลือกี่นาทีอ่ะ
เต็มนาทีเต็มเวลาเต็ม เขาบอกว่าสวรรค์เขาบอกว่าตายไม่ตั้งใจ
แสดงว่าแสดงว่าคนแสดงว่าคนคนที่อุ้มนี่ไปช่วยศพแล้วโดนไฟคลอกตายใช่ไหม
อ่าฮะ เองก็ไม่น่าถามนะเองก็เห็นมันอยู่นะ เองก็เห็นอยู่นะ
มึงไปไหนได้หนุ่ยกูถามจริงเหอะ มึงก็โยนโยนไว้แถวนี้แหละ
เองอย่าพาข้าโยนน้ำนะข้าว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ทิ้งฉันไว้กลางทางนะหนุ่ยนะ
โอเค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 
อยู่ตรงนี้ไงน้ำตกอ่ะ
เอ้ยนาย
ทางไปตีลิงอ่ะ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
นายเอานายจะเอาฉันทิ้งน้ำอีกแล้ว
ทางนั้นอ่ะ
ระวังล่วงตามลงไปนะ
โอเค
เดินไปอีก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 เฮ้ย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  แม่งเอ้ยเอากูมาโยนน้ำซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย